สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะวันนี้มาเร็วหน่อยมาเจอกันนะเราเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องราวของ Sprint Race ซึ่งเป็นรูปแบบการแข่งขันรูปแบบใหม่ที่ทางดอนน่าทาง MotoGP เนี่ยเขาเพิ่งที่จะจัดแถลงข่าวไปในเมื่อวานนี้นะครับ เราเองคุยกันในไลฟ์สดนะครับ อาจจะแบบว่าเกริ่นๆพอหอมปากหอมคอไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนัก ผมเองก็เพิ่งที่จะมีโอกาสนะครับที่จะได้แบบว่าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำมาเล่านำมาแจกแจงให้ฟังถึงเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะทุกคนก่อนที่เกมการแข่งขันใน ช่วงหัวค่ำในคืนนี้นะฮะจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลากันนะฮะทุกคนถามว่ามันเป็นสิ่งใหม่หรือเปล่าครับ Sprint Race เนี่ยฮะมันไม่ใช่สิ่งใหม่ครับ ใครที่เป็นแฟนมอเตอร์สปอร์ตใครที่ติดตาม World Superbike ติดตาม Formula One เนี่ยจะเห็นนะครับว่าทั้ง สอง รายการชิงแชมป์โลกเนี่ยเอา Sprint Race เนี่ยเข้ามาใช้อย่าง World Superbike เนี่ยเอามาใช้หลายปีแล้ว ในส่วนของ Formula One ก็เอามาใช้เมื่อปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ปีนี้ก็ใช้ต่อแล้วก็ปีหน้าน่าจะเพิ่มจำนวนสนามขึ้นไปอีก เพราะว่าทาง Formula One เขามองดูเหมือนว่าแฟนๆจะให้การตอบรับอย่างดีนะครับสำหรับรูปแบบเกมการแข่งขันในแบบตรงนี้นะฮะ ทีนี้ Sprint Race ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้รูปแบบการแข่งขันต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับในช่วงเวลามันจะมีการจัดสรรเวลาใหม่ดังนั้นผมก็จะอธิบายไปทีละข้อทีละข้อกันนะฮะแต่มันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งที่ผมยอมรับว่าผมยังไม่ชัวร์ ผมอาจจะตีความยังไม่เข้าใจหรือยังไงนะครับยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางท่านที่ไปติดตามข้อมูลมาจากตรงนั้นตรงนี้แบบว่ากระชั้นชิดจริงๆนะครับได้รับทราบข้อมูลจริงๆเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมาเสริมได้นะครับมันจะเป็นเรื่องไหนเดี๋ยวผมจะ เล่าไปเป็นหัวข้อหัวข้อกันไปนะฮะ สำหรับรูปแบบของ sprint เนี่ยก็คือการแบ่งครึ่งการแข่งขันนั่นเอง สมมติว่าแข่งขันเต็ม ยี่สิบ รอบเขาก็จะหั่นเหลือแค่ สิบ รอบนะฮะเหลือแค่ สิบ รอบในตรงนั้น ถ้าเป็น World Superbike เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นการ qualify นะครับ qualify อ่าไม่ถ้าถ้าเป็น Formula One นี่ก็คือ qualify แล้วได้แต้ม ก็คือเอารูปแบบการจัดการแข่งขันแบบเหมือนประมาณว่า มีแต้มให้ได้คะแนนไปแล้วก็เอาผลการผลการ sprint เนี่ยไปจัดอันดับเหมือนกับ Formula One แต่ถ้าเป็น World Superbike เนี่ยก็คือไม่ใช่แบบนั้นนะฮะแต่แต่คล้ายๆกันก็คือจะมีการ qualify ของใครของมันแยกกันไปเลยนะครับก็คือถ้าเป็น World Superbike เนี่ยในส่วนของก็จะมีการเขาเรียกว่าเป็นรอบ Super Pole นะฮะรอบ Super Pole ในวันเสาร์อันนี้ไม่ได้แต้มเป็นการจัดจัด grid start เฉยๆนะฮะเพราะว่า World Superbike ก็แข่งขันกันหลาย race ใช่ไหมในหนึ่งสนามเนี่ยส่วนใน Super Pole วันอาทิตย์อันนั้นมีแต้มเราอาจจะมองว่าเป็น Sprint Race ก็ได้เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชื่อ sprint ดังนั้นเอาง่ายๆก็คือรูปแบบ sprint ใน MotoGP เนี่ยมันจะมีส่วนคล้ายคลึง World Superbike กับ Formula One แต่ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำนะฮะแค่คล้ายแต่ไม่ได้เหมือนครับ รูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือทั้ง สาม วันเนี่ย รูปแบบโดยรวมก็คือเขาจะตัด เอฟ พี สี่ ออกไป ถ้ากฎเดิมนะครับที่มีอยู่ใช้ในปีนี้เนี่ยนะฮะมันจะเริ่มต้นในปีหน้านะครับ Sprint ฮะเริ่มต้นในในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ถ้าเป็นเทียบกับกฎเก่าเขาจะตัด เอฟ พี สี่ เอฟ พี สี่ มันก็จะอยู่ในวันเสาร์นะฮะอยู่ระหว่าง การฝึกซ้อมรอบ เอฟ พี สาม เสร็จก็ เอฟ พี สี่ มาปุ๊บแล้วก็ พอ เอฟ พี สี่ เสร็จปุ๊บก็เข้าสู่ คิว หนึ่ง คิว สอง ใช่ไหมแต่ทีนี้เขาจะตัด เอฟ พี สี่ ออกไป แล้วเขาจะตัด การ warm up ในวันอาทิตย์ออกไปนะฮะ ปกติเนี่ยในช่วงเช้านะครับในสนามอย่างวันนี้นะฮะอ่าวันนี้ก็จะมีการฝึกซ้อมอ่าไม่ใช่การ warm up ในช่วงเช้าที่ออสเตรียนะครับเวลาบ้านเราก็น่าจะประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยยี่สิบนาทีนะครับสำหรับรุ่นใหญ่เขาจะตัดออกไปอ่าตัด เอฟ พี สี่ กับตัดรอบ warm up ออกไป เอฟ พี สี่ มันใช้เวลาทั้งหมดสามสิบนาที แล้วก็ในส่วนของ warm up ใช้เวลายี่สิบนาทีรวมกันก็เป็นห้าสิบนาที ก็นั่นหมายความว่า โอเคล่ะแม้ว่าจะจะเพิ่มมาเพิ่ม sprint เข้ามาเนี่ยแต่เห็นไหมครับว่าเขาตัดออกไปตั้งห้าสิบนาทีนักแข่งเองก็อาจจะมีบางคนที่มีความคิดเห็นหลากหลายนะเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะไปสรุปกัน กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วทีนี้กิจกรรมในวันศุกร์คืออะไรบ้างนะครับกิจกรรมในวันศุกร์ก็คือจะมีแค่ เอฟ พี หนึ่ง กับ เอฟ พี สอง เหมือนเดิมแต่จะเพิ่มเวลา จากปกติ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เอฟ พี สาม กฎเดิมนะฮะก็คือจะมีเวลาให้สี่สิบห้านาทีเนี่ยเขาจะเพิ่มให้มันยืดยาวออกไปอีกแต่ยังไม่มีการระบุชัดเจนว่าจะเป็นกี่นาทีกันแน่ทุกคนนะฮะ เขาจะเพิ่มไปทีนี้ รอบของการคัดเลือกเวลาที่จะเอาไปใช้ในการตัดสินเนี่ยว่าใครจะเข้าไปใน คิว สอง เนี่ยปกติเขาจะให้สามรอบก็คือ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เอฟ พี สาม นะครับใครเร็วที่สุดในสามรอบอันนี้คือกฎเก่านะฮะกฎเดิมเนี่ย ก็ได้เวลาสิบคันแรกเข้าไป แต่ถ้าเป็นในปีหน้าเนี่ยเขาจะเอาแค่วันศุกร์เขาเอาแค่สองรอบเขาจะเอาแค่ เอฟ พี หนึ่ง กับ เอฟ พี สอง นะฮะมาจัด ดังนั้นก็คือไม่มีสิทธิ์แก้ตัวนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นในกฎเก่าเนี่ยสมมติว่านักนักแข่งบางคนทำผลงานได้ไม่ดีใน เอฟ พี สอง วันเสาร์เนี่ยเอาวันวันวันศุกร์ขออภัย อาจจะมีโอกาสได้ไปแก้มือในวันเสาร์ ในรอบ เอฟ พี สาม ของปกติของเดิมจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยถ้าคุณพลาดในวันศุกร์เนี่ยคุณคุณพลาดเลยนะฮะ คุณพลาดเลยนะครับ ทีนี้พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วนะครับกิจกรรมของวันเสาร์คืออะไรบ้าง กิจกรรมของวันเสาร์เนี่ย ในส่วนของ เอฟ พี สาม เขาจะขยับออกมาให้มันเหลือสามสิบนาที เอฟ พี สาม นะครับรอบการฝึกซ้อม เอฟ พี สาม เนี่ยเขาจะเขาจะขยับออกมาเหลือเวลาแค่สามสิบนาทีเอาง่ายๆมันก็หมายความว่าย้าย เอฟ พี สี่ ของเดิมเนี่ยให้มาเป็น เอฟ พี สาม นั้นเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับมันมันก็ไม่เชิงว่าตัด เอฟ พี สี่ ออกไปหรอกเพียงแต่ว่าเอามาขยับให้มันเป็น เอฟ พี สาม อ่านะครับแต่ เอฟ พี สาม ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือไม่ได้มีส่วนในการที่จะมาตัดสินว่าใครจะเข้าไปใน คิว หนึ่ง คิว สอง นะฮะมันก็เหมือนเป็นรูปแบบเดิมก็คือเป็นการให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าสู่การ qualify เพราะว่าเสร็จจาก เอฟ พี สาม ไปเนี่ยสามสิบนาทีเนี่ยจะต้องเข้าสู่ คิว หนึ่ง คิว สอง ครับ พอเข้าสู่ คิว หนึ่ง คิว สอง เสร็จปุ๊บนะฮะเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามก็จะเข้าสู่การแข่งขัน sprint ก็คือครึ่งเดียว สมมติว่าสนามหนึ่งแข่ง ยี่สิบ รอบ sprint ก็ต้องเป็น สิบ รอบใช่ไหมฮะ แต่ประประเด็นที่ผมยังไม่ชัวร์ก็คือแบบนี้ฮะ ผมอาจจะตีความไม่แตกหรือว่าเขาไม่ได้ระบุแบบชัดเจนขนาดนั้นยังไงไหมเขา ในการจัดอันดับ grid start ในในการออกออกสตาร์ทในรอบ sprint ช่วงบ่ายสามเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมผมเข้าใจว่าเขาเอา เขาเอาผลการ qualify คิว หนึ่ง คิว สอง เป็นหลัก นะฮะอ่าผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ ถ้ามันจะคลาดเคลื่อนขออภัยนะครับ ย้ำนะฮะตรงประเด็นประเด็นเรื่องนี้เรื่องเดียวครับ ก็เขาก็จะเอา ผลการ qualify คิว สอง เหมือนเดิมน่ะอ่าถ้าใครเร็วสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ พอเวลาแค่ไม่กี่นาทีจากนั้นไปก็จะลงแข่งแบบ sprint ก็จะเอา grid start ของของจาก คิว สอง คิว หนึ่ง เนี่ยไปไปจัดลำดับ sprint ด้วย แล้วก็ ในวันอาทิตย์มีการแข่งขันจริงๆเนี่ย grid start ก็จะอ้างอิงจาก คิว สอง ครับ ไม่ได้อ้างอิงจากผลการแข่งขัน sprint เหมือนกับที่ Formula วันทำนะฮะ อ่านะครับไม่ไม่ได้อ้างอิงในแบบนั้นไม่ได้อ้างอิงเหมือนกับที่ World Superbike ก็คือพูดง่ายๆว่าการคัดเลือกหรือว่าการ qualify คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ย ทำครั้งเดียวแล้วก็เอาไปจัดการแข่งขัน สอง แบบเลยฮะเอาไปจัดทั้ง sprint แล้วก็เอาไปในวันเสาร์บ่ายสามแล้วก็เอาไปจัดในวันอาทิตย์การแข่งขันแบบเต็ม race หรือว่า full race เนี่ย ความเข้าใจผมมีมีแบบนี้นะฮะ ทีนี้การแข่งขันครึ่งหนึ่งเนี่ยมันได้คะแนนอย่างไรกันบ้างครับเขาได้เขาแบ่งคะแนนให้แค่เก้าคนฮะ เขาไม่ให้เต็มเขาให้แค่เก้าคน อ่าก็คืออันดับที่หนึ่งถึงเก้าถึงจะมีแต้มอันดับที่หนึ่งก็จะได้สิบสองแต้มครับอันดับที่สอง สาม สี่ ห้าลงมาก็จะเป็นเก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก็จะเป็นเก้าพอดีครับ สรุปก็คือ ในในส่วนของทั้งทั้งสอง race ทั้งสอง race นะครับก็คือ race sprint แล้วก็ race แบบ full race เนี่ยก็จะมีคะแนนให้ยี่สิบห้าบวกสิบสองก็จะเป็นสามสิบเจ็ดแต้ม อ่านะฮะเป็นสามสิบเจ็ดแต้มนะครับได้คะแนนไปแบบเนื้อๆ แต่มันจะมีการขึ้นโพเดียมอย่างไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มีการอธิบายมันมีมันมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงอยู่เห็นเขาบอกมาแบบนั้นฮะ มันยังไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่ทางเมื่อวานนี้นะฮะก็มีการออกแถลงข่าวร่วมกันของสามคนนะครับที่ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือทั้งคาร์เมโลเอสเปเรตาซึ่งเป็น ซี อี โอ ของทางดอน่านะครับทั้งประธานของ ไอ อาร์ ที เอ นะครับนั่นก็คือเฮเวลพอนชารันแล้วก็ประธาน ของ เอฟ ไอ เอ็ม นะครับก็คือฮอเฮเวแกสเนี่ยก็ออกมาตอบคำถามนะครับโดยก็บอกว่า เรื่องของเครื่องยนต์ นะฮะจำนวนเครื่องยนต์จำนวนยางตัวเลือกต่างๆของยางเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเอาง่ายๆว่าไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะใช้เครื่องเท่าไหร่ใช้ยางเท่าไหร่เหมือนเดิม อ่านะครับเพราะว่า บางท่านอาจจะตั้งข้อสงสัยไว้แบบนี้มันแข่งขันกันมากขึ้นเนี่ยนักแข่งมันจะไม่ได้เสี่ยงหรอฮะ อ่ามันก็มันก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามว่านักแข่งจะต้องเหนื่อยลงไหมเหนื่อยลงหรือว่าเหนื่อยขึ้นอย่างไรอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาเอา เอฟ พี สี่ ออกไปสามสิบนาทีเขาเอา warm up ออกไปยี่สิบนาทีคือเขาตัด เอ่อเขาตัดออกไปห้าสิบนาที นะครับเขาตัดออกไปห้าสิบนาทีแล้วทีนี้เขามาเพิ่ม sprint sprint เนี่ยมันก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ ผมว่าน่าจะไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับน่าจะไม่ถึงละ มันก็อยู่ที่ว่าสนามหนึ่งเขาแข่งขันกันกี่รอบบางสนามแข่งยี่สิบรอบใช่ไหมถ้าเป็น sprint ก็สิบรอบ บางสนามสั้นๆหน่อยก็จะแข่งขันกันสามสิบรอบอย่างเงี้ยอย่างที่แซกซ์ริงเยอรมันอย่างเงี้ยก็อาจจะแบ่งมาสิบห้ารอบแต่ถ้าโดยรวมแล้วผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณไม่น่าจะเกินสามสิบนาทีบวกลบอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าจะมาคิดดูแล้วว่านักแข่งจะต้องขับรถเพิ่มขึ้นไหมผมว่า ไม่ใช่นะฮะไม่ได้ว่าเป็นการขับรถเพิ่มขึ้นแต่ มันจะเป็นในส่วนของเรื่องคะแนนนะครับที่มันอาจจะเป็นส่วนต่างคือถ้าใครได้ก็ได้แบบเต็มๆเลยนะฮะชนะทั้งใน sprint ชนะทั้งในตรงนี้ก็ได้ได้ประโยชน์แล้วก็ถ้าใครที่ qualify มาอย่างเงี้ยถ้า qualify มาดีเนี่ยก็ถือว่าใช้ประโยชน์จากผลการ qualify แค่ครั้งเดียวเนี่ยได้ทั้ง sprint แล้วก็ได้ทั้งรอบการแข่งขันจริง อ่าในในตรงนี้ แต่ความเสี่ยงที่แบบว่ามันถ้ามันแข่งขันกันหนักแบบนี้ไม่ได้เพิ่มจำนวนรถให้ไม่ได้เพิ่มจำนวนยางให้เนี่ยแบบนี้ถ้ามันจะซ่อมทันยังไงหรือเปล่าล่ะนะฮะเออนะฮะตรงนี้ก็คือ มันก็คงจะทางในส่วนของเอสเปเรต้าเนี่ยบอกว่าคุณลองไปดูที่ World Superbike ที่ทำไมเขาถึงทำได้ล่ะถ้าจะบอกว่านักแข่งเนี่ยจะเหนื่อยจะล้าจะอะไรขึ้นมากว่าเดิมเนี่ย นะครับทางทั้ง เอสเปเรต้าแกบอกว่า World Superbike เขายังทำมานานหลายปีแล้วก็ยังทำได้ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยนะครับถ้าจะไปอ้างอิงจากตรงนั้นก็ถือว่าใช่นะฮะ เขาจะใช้แค่ MotoGP นะครับในส่วนของ โมโต ทู โมโต ทรี ยังคงแข่งขันแบบเดิมอยู่ ยังคงแข่งขันแบบเดิมรูปแบบเก่าอยู่นะฮะ แล้วทีนี้ ถามว่า sprint จะเอามาใช้ กี่สนามถ้าเป็นฟอร์มูล่าวันเนี่ยเขาก็จะใช้ที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษนะฮะที่มอนซาอิตาลีนะครับแล้วก็ที่บราซิลใช่ไหมล่ะแล้วก็ในอนาคตปีหน้าเห็นบอกว่าจะใช้อย่างน้อยๆประมาณหกสนามขึ้นไป ซึ่งก็จะมีการโหวตการถามกันอะไรกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ในส่วนของ sprint ใน MotoGP ล่าสุดจะใช้ทุกสนามเลยครับนั่นหมายความว่าถ้าปีหน้ามียี่สิบเอ็ดสนามก็คือนักแข่งจะต้องแข่งขันกันทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสอง race อ่าสี่สิบสองครั้ง เอานะครับก็ถือว่าถือว่าหนักหนาอยู่นะฮะแต่มันก็เป็นสิ่งใหม่ที่จะต้องที่ต้องปรับเนื้อปรับตัวกันเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขัน MotoGP เนี่ยก็คือเขาจะเอาไว้เป็นรายการสุดท้ายของทุกสนามเลยฮะปกติเพื่อนๆบางคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมสนามนี้ โมโต ทรี MotoGP แล้วก็ โมโต ทู เอาแต่ทำไมบางสนาม โมโต ทรี มาก่อนแล้วก็ โมโต ทู แล้วก็ MotoGP ปิดท้ายทำไมมันไม่เป็นมาตรฐานทำไมมันดูเหมือนมั่วเหลือเกินเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าความพร้อมของเจ้าภาพก็จะกำหนดมาหรือว่าบางทีมันตรงกับการแข่งขันรายการใหญ่ๆซึ่งในที่นี้เรามองว่าเป็นฟอร์มูล่าวันเขาก็อาจจะเอาหลบๆเลี่ยงๆไปประมาณนั้นแต่ในที่นี่นะครับกฎใหม่ของ sprint ในปีหน้าเนี่ยเขาจะไม่มีการทำแบบนั้นอีกแล้วเขาจะเอา MotoGP ไว้รายการสุดท้าย จะไปแข่งที่บราอาจจะไปแข่งที่อาร์เจนตินาเนี่ย MotoGP ก็จะมารายการสุดท้ายก็คือจะเป็นเล็กกลางใหญ่ มาแข่งขันที่อังกฤษก็เล็กกลางใหญ่มาแข่งขันที่สเปนก็จะเป็นเล็กกลางแล้วก็ใหญ่จะเป็นในแบบนี้ตลอดซึ่งก็ แน่นอนนะครับผมเองหรือหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบนี้มันถ้ามันไปชนฟอร์มูล่าวันขึ้นมามันจะเป็นอย่างไรซึ่ง เขาคงต้องรอดูการเก็บข้อมูลต่างๆนะว่าถ้าชนแล้วมันมีผลอย่างไรไหมมันมีผลกระทบมากน้อยเพียงใดอย่างไงกันบ้างนะฮะทุกคนเนาะ ดังนั้น feedback ของนักแข่งเนี่ยออกมาอย่างไรนะครับนักแข่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็ก็มีนะครับสิ่งที่นักแข่งอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยก็คือบอกว่ามันไม่มีการคุยกันอะไรกันเลยอยู่ๆก็เหมือนมัดมือชกแล้วก็ตุ้มเนี่ยก็ประกาศเลย ไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่างมาร์คมาร์เกซเองนะครับอ่าก็บอกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะอย่างแจ็คมิลเลอร์อย่างซาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ก็ควรที่จะทำนะฮะแต่ในส่วนของผู้ที่ไม่เห็นด้วยที่แบบว่าหลังหัวชนฝาอะไรเนี่ยอย่าง สองพี่น้องเอสปาการโรนี่ก็ไม่เห็นด้วยนะฮะอ่าแล้วก็ไม่แต่ไม่อยากจะมีความเห็นอะไรมากมายแต่แบบว่ารู้สึกว่ามันไร้สาระว่าไม่น่าจะได้ประโยชน์อะไรหรอกรวมทั้งฟาบิโอควาตาราโรด้วยนะครับอาจจะพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงของอะไรแม้กระทั่งจอห์นเมียก็อาจจะให้ความเห็นที่น่าสนใจว่า ถ้าเป็นในวันศุกร์เนี่ยเขาเห็นด้วยอยู่นะฮะเพราะว่ามันจะวัดกันไม่คุณไม่ต้องลุ้นถ้าคุณพลาดวันศุกร์เลย เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เนี่ย นะฮะก็เรียกว่าไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเหมือนกฎเดิมกฎเดิมก็คือยังคงมีวันเสาร์ในรอบ เอฟ พี สาม ไม่ได้แก้มือใช่ไหมอันนี้จอห์นเมียบอกว่าชอบนะฮะแต่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยในวันเสาร์เท่าไหร่นะครับมันอาจจะกระชั้นชิดหรือมันอาจจะแบบว่ามีความเสี่ยงอะไรกันเกินไปนั่นก็คือความเห็นของนักแข่งนะฮะ แล้วทีนี้ทำไมมันจะต้องทำนะฮะเรื่องของ sprint เนี่ย มีเหตุผลมีความจำเป็นอะไรมันก็มีหลายแง่มุมนะฮะทางในส่วนของทั้งสามคนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในการจัดงานเนี่ยนะฮะเขาก็บอกมาว่า ตั้งแต่ภัยโควิดเข้ามาเนี่ย ในสองปีนะครับโควิด สิบเก้า มาเนี่ยแล้วก็มาเจอเรื่องของภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวต่างๆเนี่ยเราทราบกันดีถึงปัญหา มันก็ทำให้ความรายได้นะครับความฮอตฮิตความนิยมเนี่ยสูญสูญหายไปจากเดิมนะฮะมันมาเทียบกับตรงนี้มันก็ชัดเจนว่ารายได้มันก็ส่งผลกระทบอ่าก็เลยมีการที่จะเรียกว่าหาวิธีการหาแนวทางเพื่อที่จะทำอย่างไรให้เกมมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมันก็ถูกนำมาพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นนะฮะในอีกมุมหนึ่งมันจะมีมันจะมีเรื่องของประมาณว่าเอ๊ะทำไมมันแซงกันยากทำไมถึงไปทุ่มทุนทุ่มสร้างชุด แอโรไดนามิกอ่านะครับในส่วนของ การใส่ปีกใส่ fairing นู่นนี่นั่นเข้าไปเนี่ยแล้วทีนี้ทำให้เกิดช่องว่างเกิดอะไรต่างๆมากมายแล้วมันน่าเบื่อ ทำไมไม่แก้ถึงตรงนี้ ก็แน่นอนนะครับว่ามันอาจจะเป็นกฎที่เขาได้ลงกันไปแล้วในในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยถ้าแก้มันแก้ยากมันก็ต้องแบบว่าเป็นเอกฉันท์อะไรกันจริงๆนะครับนั่นคือส่วนของทางดอน่าเขาให้ให้ความเห็นกันออกมานะฮะแต่ถ้าเป็นรูปแบบการแข่งขันเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกบรรจุในกฎดังนั้นก็เลยสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เริ่มได้นะฮะแล้วก็เขาคงไปดูโมเดลของ Formula วันด้วยนะครับว่ามันเรียกว่าได้รับการตอบรับอันดีนะฮะจากผู้ที่เข้าชม คือเอาง่ายๆว่านักแข่งเองก็อาจจะเหนื่อยอาจจะต้องเดินทางอาจจะต้องลงแข่งเยอะขึ้นอันนี้ทั้งทุกส่วนนะฮะ Formula วันอย่างนี้ก็เหมือนกันนักนักแข่งเองก็ต้องเตรียมตัวแต่คนที่ได้กำไรเต็มๆคือคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชมการแข่งขันเนี่ยจะได้เห็นการลงสนามบ่อยขึ้นหมายถึงว่าได้การได้ต่อสู้กันเนี่ยนะฮะ แม้ว่าการลงสนามมันจะยังเหมือนเดิมถ้าเป็นถ้าเป็น MotoGP ใช่ไหมก็คือเขาเอา เอฟ พี สี่ ออกไปเขาเอาเขาเอาการ warm up ออกไปเนี่ยแต่อันนี้มันคือการแข่งขันเอาคะแนนไงฮะ sprint เนี่ยมันก็แน่นอนมันมันก็จะไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วมันไม่เหมือนการวิ่งเก็บข้อมูลไงอันนี้คือวิ่งปุ๊บแล้วก็ถ้าชนะมาปุ๊บได้ไปสิบสองแต้มอ่ะเห็นไหมฮะถ้าจบนาทีเก้าก็ได้มาหนึ่งแต้มบวกกันเข้าไปเผื่อได้แก้มือนะครับอ่าเผื่อถ้าเกิดว่าทำได้ดีในทั้งสองรอบก็คะแนนก็จะได้ไล่ตามกันได้เร็วขึ้นหรือว่าได้ทิ้งห่างกันได้มันขึ้นกว่าเดิมโจทย์เข้ามาตรงนั้น จริงๆมันก็มีที่มาที่ไปอยู่นะฮะมันไม่ได้ว่าแค่เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเม็ดเงินที่มันสูญไปอย่างเดียวนะฮะ มันจะมีทุกคนถ้าใครที่ได้ดู Formula วันเราจะได้เห็นใช่ไหมฮะว่าเขามีการทำภาพยนตร์เชิงสารคดีอาจจะมีการไปสัมภาษณ์นักแข่งไปเก็บบรรยากาศแล้วก็มีการ เขียนเรื่องราวเขียนนู่นนี่นั่นออกมาในทาง Netflix อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็สร้างความมันมันเป็นหนึ่งในช่องทางการโปรโมท ดังนั้น MotoGP ก็เลยลองทำนะครับแต่เขาอาจจะไม่ได้เอาไปใน Netflix หรือเปล่าทีนี้มัน พอมาเก็บข้อมูลดูจริงๆแล้วมันเหมือนประมาณว่าผู้คนให้ความสนใจ MotoGP น้อยลง อาจจะเพราะว่ามันเกิดความน่าเบื่อเรื่องของของเรื่องแพ็กเกจ aerodynamic หรือว่าเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปเนี่ยแม้ว่าจะมีการเพิ่มจำนวนนักแข่งเข้ามาเป็น ยี่สิบสี่ คนในปีนี้เนี่ยดังนั้นการที่ทางดอน่าทาง เอฟ ไอ เอ็ม เห็นนะครับจุดตรงนี้ก็เลยรีบที่จะหาทางนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพวกเขาจะเข้าเนื้อกันที่มาที่ไปมันก็จะอยู่ในแบบนี้นะฮะ แต่มันจะสนุกเร้าใจแค่ไหนนะครับยังไงก็ต้องรอดูก่อนแล้วกันนะฮะในในตอนนี้แม้ว่านักแข่งเองอาจจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยหรือแม้กระทั่งพวกเราเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะมีคนที่ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบนะฮะดังนั้นในปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะฮะที่จะได้แข่งขันด้วยกฎที่มันมีมาเป็นกฎมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นู่นนะครับกฎที่เราใช้กันอยู่เนี่ยลองมาดูซินะว่า จะเป็นอย่างไรยังไงกันบ้าง แต่มันก็คงจะต้องผมคิดนะว่าส่วนตัวเนี่ยน่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพราะบางอย่างเขาก็ยังยังไม่สามารถที่จะยืนยันกับเราได้ว่าจะจัดการในแบบไหน เหมือนเขาเอาแบบว่าหลักๆมาให้ดูก่อน แต่รายละเอียดยิบย่อยต่างๆเนี่ยมันยังคงจะต้องใช้เวลาเหมือนอย่างฟอร์มูล่าวันนะฮะเห็นไหมฮะว่ามันก็จะต้องแบบว่ามีอะไรที่มันเพิ่มที่เสริมกันขึ้นมาหลังจากลงแข่งขันหลังจากที่เก็บข้อมูลจริงๆในตอนที่จัดงาน sprint จริงๆเนี่ยนะฮะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการบริหารจัดการเวลาหรือเรื่องอะไรหรือแม้กระทั่งการประเมินดูนะฮะว่าที่คิดว่าน่าจะคุ้มน่าจะน่าสนใจ ขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเรตติ้งมันเยอะขึ้นยังไงหรือเปล่านะครับนะโอเคนะครับสำหรับประเด็นที่ที่ผมบอกว่าผมไม่มั่นใจนั่นก็คือการ qualify ครั้งเดียวแล้วใช้การแข่งขันได้ทั้ง sprint และก็ทั้ง full race ในเสาร์และในอาทิตย์เนี่ยอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับย้ำนะครับว่าหัวข้อนี้ใครที่ได้ข่าวว่าโอเคนะมันเป็นตามที่ผมบอกไปก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผมคาดการณ์ได้ถูกแต่ถ้ามันจะผิดเพี้ยนไปก็เอามาอ้างอิงเอามายืนยันให้หน่อยว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรกันแน่นะครับคืนนี้ประมาณสักน่าจะสามทุ่มยืนพื้นนะครับเดี๋ยวให้แข่งขันกันเสร็จทุกรุ่นเนี่ยเรามาไลฟ์สดแล้วก็ฉลองความสำเร็จให้กับสามคนบนโพเดียมทั้ง โมโต ทู โมโต ทรี และก็ MotoGP กันนะครับ